ครับกับสวัสดีครับทุกท่านนะครับมาพบกับช่องปู่คำแก้ว Family นะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวันนี้พาคุณปู่นะครับ อ่าหากินตามธรรมชาติครับ หากินสมุนไพรตามธรรมชาติครับ ผม บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ผมกลางป่าครับผม อ่าเจ้าสองก็นอนรออยู่ตรงนี้นะครับ ผมนี่นะครับบรรยากาศ อ่าบ้านฉันไม่มีไฟแดงคุณปู่บอกนะครับ ผมนะครับ ก็ธรรมชาติของเขาตรงนี้ครับ วันนี้พาปู่มา หากินสมุนไพรตามธรรมชาตินะครับ ผมท่านนะครับ คุณปู่ก็อยู่ข้างบนนู่นนะครับ ผมฟองฟ้าอยู่ทุ่งนาครับเดี๋ยวปู่ก็ลงมานะครับ ผม มามาชิมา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 แล้วมามาเฮ้ยล่ะมา มามาลงมามา มาเฮ้ยมาเฮ้ยมา เข้ามาแล้วนะครับ ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจกับช่องปู่คำแก้ว Family ด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมครับ และมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกท่านนะครับ ผม ครับฝาก ทุกท่านด้วยเนื่องจากปู่คำแก้วเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ ผมครับเป็นช้างที่ตกงานอายุหกสิบสามปีนะครับ เป็นช้างชราแล้วนะครับ ผมไม่ได้ทำงานทำการอะไรนะครับ ผม ครับพ่อควานก็พาออกมาหากินสมุนไพรนะครับ ผมหากินสมุนไพรตามธรรมชาตินะครับ ครับปู่อยากทานแบบไหนก็ อยู่ที่ตัวเขาเองครับเพราะเอาเป็นแบบสมุนไพรนะครับ ผมนี่นะครับ อยู่อ่า แถวแถวป่านะครับ อยู่ในป่านะครับ ผมทุกท่านนะครับ นะครับท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับซึ่งเราจนช่องเล็กๆนะครับ ผมเป็นปู่คำแก้วช่องเล็กๆนะครับทุกท่านนะครับ นี่ก็อาหารตามธรรมชาตินะครับปล่อยให้แกได้เล่นได้กินไปนะครับ นะครับอยากกินแบบไหนก็กินไป เพราะว่าพวกนี้จะเป็นอาหาร เอ่อเป็นแบบสมุนไพรนะครับ ของธรรมชาติโดยตรงนะครับ ผม อันไหนที่กินแล้วก็เขาก็นั่นเขาจะกินนะครับ ผมนะครับ กินกันไปนะครับ ผม ฝากทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องปู่คำแก้ว Family ด้วยครับครับคลิปนี้พ่อควานก็จะขอลงไลฟ์ไว้ก่อนนะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมสวัสดีครับ